แห่วิเคราะห์ภาษากายคิมซูฮยอนร่ำไห้แถลงดราม่ากำมือแน่นดื่มน้ำบ่อยโซเชียลซัดอีก คิมซูฮยอนร่ำไห้แถลงปมดราม่าคบคิมแซลน คนแห่วิเคราะห์ภาษากายกำมือแน่น ดื่มน้ำไม่บ่อยคืออะไร โซเชียลซัดแรงแบบนี้ไม่จริงใจหรือเปล่า ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวใหญ่ที่หลายคนจับตามองสำหรับกรณีของพระเอกเกาหลีชื่อคิมซูฮยอน ที่ล่าสุดเมื่อ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวทั้งน้ำตา ถึงปมดราม่ากับนักแสดงสาวผู้ล่วงลับคิมแซลน โดยยอมรับว่าเคยคบหากันจริงเพียงหนึ่งปี และยืนยันไม่ใช่ช่วงที่นักแสดงสาวยังไม่บรรลุนิติภาวะ พร้อมปฏิเสธข้อกล่าวหาเรื่องทอดทิ้งและการมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของเธอ และมีการฟ้องเรียกค่าเสียหายจากครอบครัวของคิมแซลนกว่า หนึ่งจุดสอง หมื่นล้านวอน ขณะที่โลกโซเชียลก็มีการวิจารณ์ทั้งคำชี้แจงท่าทางและภาษากายของคิมซูฮยอนในระหว่างแถลงข่าวกันสนั่น พร้อมทั้งวิเคราะห์อิงตามหลักภาษากายดังนี้ หนึ่ง ร้องไห้น้ำตาไหลพรากจิบน้ำบ่อยๆ บ่งบอกถึงว่าเขามีความเครียดสูงและพยายามควบคุมอารมณ์มากกว่าการโกหกโดยตรง สอง ไม่พยายามสบตาใครระหว่างที่พูด แสดงถึงความอึดอัดไม่มั่นใจหรือรู้สึกผิดต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้น หรือเหตุการณ์ที่ผ่านมาจนเกิดผลกระทบ สาม ก้มหน้าบ่อยครั้ง แสดงถึงความรู้สึกผิด เศร้าใจ สำนึก และเป็นการปิดกั้นอารมณ์ที่พร้อมจะประทุออกมา สี่ กำมือแน่นหลังจบการแถลงข่าว บ่งบอกถึงความกดดัน ความโกรธ หรือการเก็บกดอารมณ์ไว้ภายในด้วยความเจ็บปวดหรืออัดแน่น โดยสรุปแล้วหลายคนก็วิเคราะห์ว่าคิมซูฮยอนอยู่ภายใต้ภาวะความเครียดและความกดดันอย่างชัดเจน แต่ก็ยังถูกมองว่าเขาพยายามเลี่ยงตอบคำถามตรงๆ หรือเปลี่ยนเรื่องบ่อยๆ ก็อาจสะท้อนถึงการปกปิดบางอย่างได้เช่นกัน จึงไม่แน่ชัดว่าถ้อยคำที่แถลงในครั้งนี้เป็นจริงหรือไม่ พร้อมกับโซเชียลก็ได้ขุดภาพ ที่ อยู่ในซีรีส์ที่เป็นฉากที่ออกมาแถลงข่าวกับชีวิตจริงได้ออกมา เรียกว่าช็อตต่อช็อตเฟรมต่อเฟรมเลย แม้กระทั่งการแต่งกาย และก็ทรงผมด้วยเช่นกัน อย่างไรก็ตามก็มีชาวเน็ตและก็เพจดังกล่าวมองว่าภาษากายของคิมซูฮยอนนั้นดูไม่จริงใจและก็ดูเหมือนกำลังแสดงละครมากกว่าทำออกมาจริงๆ บางรายก็วิเคราะห์ว่าเขาเป็นถึงพระเอกค่าตัวหลายร้อยล้านท่าทางเหล่านี้คงเข้าถึงบทบาทไม่ได้ยากเพราะทำในซีรีส์มาแล้ว ทั้งนี้หลายคนยังจับตามองถึงเส้นทางในอนาคตของพระเอกหนุ่มดังที่ว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปด้วย ขอบคุณที่ติดตามรับชมพบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ